วันนี้ทำการยิงปืนครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ปกติครับ
ปกติคิดว่าทำได้ไหม
ได้ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมยิงปืนครั้งแรกด้วยกระสุนจริง
ตื่นเต้นครับ
คิดว่ามันจะเสียงดังไหม
แค่ได้ยินตรงนี้ก็ หนวกหูแล้วครับ
นี่ครับน้องๆก็รอยิงปืนด้วยกระสุนจริงเป็นไงวันนี้ยิงปืนครั้งแรกนะครับ
ก็ตื่นเต้นพอสมควรครับปืนจริงครับ
นี่ครั้งหนึ่งครับสำหรับทหารใหม่นะครับใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยิงปืนแสดงว่าไม่ได้เป็นทหารนะครับต้องยิงปืนเป็นทุกคนนะครับวันนี้เป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ยังปกติอยู่ครับ แต่ตอนยิงอาจจะตื่นเต้นนะ
โอเค วันนี้รู้สึกยังไงบ้างยิงปืนกระสุนจริงไงวันนี้
ยังไม่ได้ยิงเลยครับ
ไม่ก่อนยิงรู้สึกตื่นเต้นไหมตอนเนี้ย
ตื่นเต้นมากครับ
อ้าวนะว่าไงตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้างว่าเป้าจะสะอาดหรือไม่วันนี้
ไม่สะอาดครับ โดนวันนี้โดนครับโดน
ไม่สะอาดนี่คือไปยิงเป้าเพื่อน
ครับ
ตื่นเต้นครับ
นี่เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ไหน รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงว่าวันนี้ยิงปืนด้วยกระสุนจริงอะ
โดนทุกเม็ดครับ หลังคานะครับไม่ใช่หลังเป้า
เอาหัวหน้าว่าไงวันนี้มั่นใจไหม
ค่อนข้างมั่นใจครับว่าจะยิงเข้าเป้าครับ
มั่นใจว่าจะยิงเป้าตัวเอง
เป้าเพื่อนครับ
โอเคครับนี่ก็เตรียมยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับสำหรับวันนี้การยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ ฮะ เป็นไงวันนี้ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับแต่ว่าชิวๆครับ
วันนี้ครับยิงปืนนะครับ
ให้เวลา1 นาที
ตอนนี้พลยิงก็เริ่มทำการติดเป้านะครับ ตอนนี้เป็นการยิงปรับปืนนะครับ นี่เราอยู่ที่สนามยิงปืนนะครับ การยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ
รอบแรกนะครับจะปรับตำแหน่งเป็นพลยิงผู้ช่วย ถือกระสุนปืนไว้ก่อนไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะสั่งปฏิบัติต่อไป ตรง พลยิงผู้ช่วย บรรจุกระสุนใส่ซอง3 ซองซองละ9 นัดบรรจุ กระสุนใส่ซอง3 ซองซองละ9 นัดบรรจุ อย่าลืมตบเท้าด้วยนะครับ
ตอนนี้พลยิงผู้ช่วยนะครับก็ทำการบรรจุกระสุนใส่ซองนะครับ
นับด้วย
ตอนนี้เราก็จะมาทำการ สวัสดีครับ ยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ ก็ถือว่า จะเป็นทหารได้อย่างสมบูรณ์ ก็ต้องได้ทำการยิงปืนนะครับ ทุกคนนะครับ การที่เราจะเข้ามาเป็นทหารเนี่ยนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่หัวใจหลักนะครับ หัวใจหลักของทหารนะครับ คือการใช้อาวุธนะครับ คือการใช้อาวุธนะครับ การยิงปืนนะครับ ทุกคนต้องยิงปืนได้นะครับ ยิงปืนเป็นนะครับ แล้วก็ เข้าเป้า นะครับยิงเข้าเป้า และปลอดภัยด้วยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับสำหรับการฝึกนะครับ เรา การมาเป็นชายไทยนะครับ นี่นะครับ เป็นทหารนะครับ เป็นทหาร ที่สุดแล้วครับ ที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เป็น 5.56 มิลลิเมตรนะครับ ปืนของเราปืนทาโวนะครับ ปืนทาโว อาวุธที่ใช้นะครับคือปลยแบบ 50 นะครับปลยแบบ 50 นะครับ หรือทาโวนะครับ หรือทาโว จะทำการยิงนะครับ ยิงตอนนี้ก็คือปรับศูนย์นะครับ ปรับศูนย์ยิงปรับศูนย์นะครับ ปรับศูนย์ว่า เป็นไปตามที่เรา เล็งไว้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทำการบรรจุกระสุนนะครับทำการบรรจุกระสุนนะครับ โดยพล ยิงผู้ช่วยนะครับ โอเคครับ มาบรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นมายืนตามระเบียบพักไว้นะครับ ทหารใหม่ทุกคนจะต้องได้ทำการยิงปืนนะครับ
ยิงทั้งหมด3รอบรอบละ9นัด รวม3รอบจะยิงทั้งหมด27นัดในท่านอนยิงแบบมีเครื่องหนุนรอง คนยิงผู้ช่วย เต๋า ตรง ทวนคำสั่งด้วยนะครับ นอนเตรียมยิง จัดแนวปืนให้ดีนะครับปากกระบอกปืนชี้ไปด้านหน้า แนวใครอยู่สูงกว่าเพื่อนให้ลงไม้เท่าเพื่อนนะครับ ผลยิง บรรจุกระสุนใส่ซอง1ซอง9นัด1นัดบรรจุ ปากกระบอกปืนชี้ไปด้านหน้านะครับ
ขี่ตรงออกมาไม่อยาก หาไม่นอนเกียดเพื่อนเสียว่า
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง อย่ามึนนะครับอย่ามึน ซ้ายพร้อม ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง แนวยิงปลอดภัย ต่อไปจะเป็นการยิงปืนจัดกลุ่มกระสุนรอบที่3เป็นจำนวน9นัด คนยิงผู้ช่วยแถว ตรง นอนเตรียมยิง จัดท่าจัดทางให้ดีนะครับปากกระบอกปืนชี้ไปหน้าเสมอ พลยิง บรรจุกระสุนใส่ซอง1ซอง9นัด1นัดบรรจุ ปากกระบอกปืนนะครับชี้ไปด้านหน้า ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง นะครับกระสอบทรายมีใช้กระสอบทรายด้วย ให้ซองกระสุนเกยถ้าซองกระสุนเกยนะครับ กระสุนมันจะขาด20นะ20นะ กระสุน1ซอง10นัด1นัดบรรจุ คนยิงผู้ช่วยแทกเข้าไปนะครับ
ใส่แน่น
อะไร ครูดูดิ ได้เปล่า
ล้างเต็ม เปลี่ยนมือเลยก็ได้นะ
แนวยิงระวัง เริ่มยิง ห้าม ลองวาง ลุกขึ้นยืน
ตอนนี้ก็ติดเป้านะครับเป้าบันทึกผลนะครับ ตอนนี้เป็นการยิงนะครับสำหรับ น้องๆทหารใหม่นะครับตอนนี้ติดเป้ายิงบันทึกแต้มนะครับบันทึกแต้มนะครับ หลังจากปรับปืนไปที่เรียบร้อยแล้วครับแม่นหรือไม่นี่แม่นไหม ได้ไหมได้ไหม ไป ทำการติดเป้าแล้วครับ คนบรรจุก็ทำการบรรจุกระสุนนะครับคนยิงผู้ช่วยนะครับทำการบรรจุกระสุนก่อนทำการยิงนะครับ ตอนนี้เป็นการยิง ปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ
ขวายิงจบ แนวยิงปลอดภัย ต่อไปครับเป็นการยิงนะครับเก็บคะแนนในรอบสุดท้ายแบบท่านอนยิงไม่มีเครื่องหนุนรองครับ ผลักกระสอบทรายไปทางด้านขวามือตัวเองนะครับตั้งศอกขึ้นมาไม่เจ็บครับ ผลยิง ยิงมาช่วยนอนเตรียมยิง ปืนน่ะ อย่าให้ซองกระสุนเกยพื้นนะครับเกยพื้นคราวนี้มันจะขัด ตั้งศอกขึ้นมา ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง เดี๋ยวดันสอบซ้ายเพื่อนผมยิงผู้ช่วย ซ้ายยิงจบ ขวายิงจบ แนวยิงปลอดภัย ครับต่อไปให้คนยิงนะครับ ไปเก็บเป้านะครับแล้วรีบกลับมาทราบ เดี๋ยวพลยิงกลับมาปุ๊บนะครับจดชื่อ นะครับจดชื่อสังกัดของตัวเองเลขประจำตัวทราบ ครับพลยิงแถวตรง พลยิงเก็บเป้า เอาครูนำถังมานะครับเดี๋ยวให้คนยิงไปช่วยนะครับเอาซองกระสุน ไปปลอกกระสุนทั้งหมดลงถังแล้วก็ไปแยกนะครับ ยิงช่วย
เป็นไงแม่นไหมแม่นไหมแม่นไหม
ยิง เก็บซองเลยไปเก็บกระสุนเลยไป ตัวเอง
ฝีมือการยิงแม่นไหมแม่นไหม สุดยอดสุดยอดอุ้ย แม่นมากครับแม่นมาก
เอานะครับคนยิงมาช่วยเก็บกล่องกระดาษกับกิ๊บนะครับของที่เราไปเอามาก็คืนเขาในสภาพนั้นนะครับ
โอเค โอ้ยทหารใหม่ยิงปืนได้แม่นมากครับทุกคน ตอนนี้ทหารใหม่ ค่อนข้างแม่นนะครับค่อนข้างแม่น
ให้อะไรมาก็ไปคืนเขาทั้งหมดนั่นครับ
อันนี้เป็นการยิงปืนขั้นแรกครับค่อนข้างดีมากเลยนะครับทุกคน
ซอง กล่องกระดาษกิ๊บกระสุน
ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้
ลูกปลอกกระสุน
ก็ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เร็วๆจะปรับปืนกับหุ่นย่อส่วนไปคืนครูนะครับแล้วกลับมา